สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาถึงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสาม มกรามาดูนะคะว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่ไพ่เฮงเจียพยากรณ์ให้นะคะ เราจะพยากรณ์กันในรูปแบบของจักรราศี มาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ไพ่เฮงเจียจะบอกอะไรกับชาวราศีธนูบ้าง ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ไพ่ใบแรกได้ Emperor นะคะ ใบที่สอง เด็กไม้เท้า อืม ใบที่สาม ราชินีเหรียญ ว้าวเลยอะ ใบที่สี่ สามถ้วย โอ้ยว้าวจริงๆนะเนี่ย ราศีธนูหรือลัคนาธนู เปิดมาสี่ใบก็ว้าวแล้ว ใบที่ห้า อัศวินเหรียญอีก ใบที่หก อืม Lover ใบที่เจ็ด สี่เหรียญ ว้าวดีไหมเนี่ย ว้าวมากๆ ราศีธนูลัคนาธนูเนาะ ใบที่แปด สี่ สี่ดาบ ใบที่เก้า แป๊บนึงขอเลื่อนขึ้นหน่อย ใบที่เก้า สิบถ้วย ใบที่สิบ เอ่อ สังฆราช เฮอโรแพนนะ ใบที่สิบเอ็ด ใบที่สิบเอ็ด สองเหรียญ ใบที่สิบสอง สิบดาบ ว้าย <laughs> มีไว้ตอนจบนะคะ อ่า สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู มันก็ต้องมีดีบ้าง ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ปะปนกันไป เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมมันถึงมีสิบดาบเกิดขึ้นตอนท้าย จริงๆแล้ว มันอาจจะส่งผลจากตรงจุดอื่น ถ้ามาดูที่ตัวตน ตัวตนเป็น Emperor ไงนะคะ ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ตัวตนเป็น Emperor เพราะฉะนั้นอ่ะ การโดดเด่นของเรานะคะ ชาวราศีธนูในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยคุณมีความโดดเด่นมากเลย ใครที่คิดที่จะทำอะไรคุณอ่ะทำยากนะคะ คุณอาจที่จะมีความโดดเด่นมีอำนาจวาสนาบารมีขึ้นมาเลยทันทีในช่วงครึ่งปีหลังนี้ จากใครที่ทำงานอะไรดีๆอยู่ที่มันมียศมีตำแหน่งก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าหรือว่าได้ขึ้นไปในตำแหน่งสูงๆ ส่วนใครที่ทำงานอะไรอยู่ ที่อาจจะเป็นงานอิสระหรือ ธุรกิจส่วนตัว มันไม่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่คุณก็จะมีคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือคนที่มีอำนาจนะคะ อำนาจวาสนามาคอยดูแลคอยปกป้องคอยคุ้มครองเราทำให้เราอ่ะเขาเรียกว่าเราหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆได้ ในที่นี้ก็บอกว่าการเงินการเงินของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงครึ่งปีหลัง การเงินได้เด็กไม้เท้า มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จะได้ทำอะไรใหม่ๆ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่มันประสบความสำเร็จ เขาบอกว่าเด็กไม้เท้า ในบรรดาไพ่เด็กทั้งหมดเนี่ยเด็กไม้เท้าเป็นเด็กที่ฉลาดมาก เพราะฉะนั้นมันมาอยู่ในตำแหน่งการเงินเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่มันประสบความสำเร็จ แล้วส่งผลทำให้คุณมีรายได้ รายได้เป็นแบบไหน รายได้ติดกับราชินีเหรียญน่ะ โอ้ รายได้เป็นกอบเป็นกำนะ รายได้เยอะมากเลยทีเดียวนะ ทีนี้รายได้ที่เข้ามาเนี่ยจากการที่เราทำธุรกิจใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆที่มันกำลังจะประสบความสำเร็จในช่วงครึ่งปีหลังเนี้ย มันจะส่งผลทำให้เรามีเงินเหลือกินเหลือเก็บไหม อย่าลืมว่ามันเป็นไพ่เด็ก มันก็เลยมีการใช้จ่ายแบบเอาแต่ใจตัวเองเกิดขึ้นได้ด้วยนะ เก่งหาเงินเก่ง ใช้เงินเก่ง เก็บเงินยังไม่ค่อยได้ ทีนี้เก็บเงินไม่ได้เนี่ย มันเกี่ยวกับอะไรบ้าง ก็ต้องมาดูว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูสิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวัง ใบแรกมันเป็น Emperor มันหมายถึงการที่เรียกว่าคุณมีอำนาจวาสนาบารมี ดังนั้นคุณอาจจะทำงานแบบบ้าระห่ำนะคะ แล้วมามาบวกกับการที่มันเป็นไพ่เด็กไม้เท้าอีก มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณทำงานแบบชนิดที่เรียกว่าลืมตัวไปเลย มีธุรกิจใหม่ๆ มีงานอะไรใหม่ๆเข้ามา คุณก็ต้องการที่จะผลักดันตัวเองให้มันโดดเด่นเหนือคนอื่น โดยไม่ได้นึกถึงสุขภาพ เพราะฉะนั้นพอทำไปเนี่ยมันได้เงินไหมได้เงิน ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลย แล้วคุณเวลาคุณทำอะไรเนี่ย คุณไม่แคร์สังคมด้วย คุณไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ฉันจะหาเงิน ฉันโฟกัสที่ผลประโยชน์เท่านั้น ไม่สนใจมองสังคมรอบรอบนอกว่า เขาจะรู้สึกกับเรายังไง เขาจะทำยังไง เขาจะอะไรยังไง ช่าง ช่างเขา นี่คือความสำเร็จของฉัน มันก็เลยส่ง ส่งผลทำให้สุขภาพคุณจะแย่ หาเงินมาหมดไปกับการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ด้วยนะ ทีนี้ไอ้คำว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย มันไม่ใช่เราคนเดียว เดี๋ยวจะมามาเกิดความท้อซะอ่ะงั้นงั้นฉันก็ทำไปพักไป ในที่นี้ก็บอกว่ามันจะหมดไปกับการเจ็บไข้ได้ป่วย อย่างเช่น ถ้าตัวเราแข็งแรง เราอาจจะอึดสู้ลุยไม่เป็นไร แต่มันก็จะต้องหมดไปกับเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในครอบครัว แล้วเราก็จะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบ เป็นคนที่จ่าย โดยเฉพาะคนที่เราจะต้องจ่ายให้ คือคนที่เรารัก ถ้าคนที่เราไม่รักเนี่ย หรือต่อให้เป็นคนในครอบครัวแต่เราไม่ได้รักเขาเป็นพิเศษเราก็รู้สึกว่าเออนี่แหละแค่ญาติแค่คนในครอบครัวคุณไม่ช่วยนะด้วยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า หวงเงินอ่ะไม่ไม่เรียกงกนะเรียกว่าหวงเงินหน่อยเพราะนั้นแต่ว่าไม่หวงกับคนที่รัก อย่างเช่น ลูกเต้าลูกหลานบริวารที่รักนะคะหรือแม้กระทั่งคนรักคุณทุ่มเต็มที่ พ่อแม่ถ้าเป็นพ่อแม่เราเรารักเราก็ทุ่มเต็มที่ แต่ถ้าไม่ใช่คนที่เรารักเป็นแค่เพียงญาติห่างๆหรือเป็นแค่ญาติพี่น้องที่เรารู้สึกว่าเฉยๆด้วยธรรมดาด้วยคุณไม่จ่ายหรอกอันนี้จะจ่ายกับคนที่เรารักเท่านั้นเพราะฉะนั้นจะหมดไปกับเรื่องครอบครัวคนในครอบครัวทีนี้มาดูว่าราศีธนูหรือลัคนาธนูถ้าเกิดว่า คุณ <coughs> ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเดือดร้อนเรื่องเงินจะไปพึ่งพาใครได้บ้างญาติพี่น้องพึ่งได้อยู่นะนะคะญาติพี่น้อง โดยเฉพาะญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงไปขอความช่วยเหลือเขาเต็มที่กับคุณเลยสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่คิดอยากจะพึ่งญาติพี่น้องสำหรับใครที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ พึ่งคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมแม่ก็พึ่งได้นะถ้าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่คุณแม่ก็พึ่งได้พ่อก็พึ่งได้พ่อเป็นคนรักครอบครัวนะคะพ่อเป็นคนใจบุญ พ่อเป็นคนขี้สงสารไปขอความช่วยเหลือเขาก็จะให้ปฏิเสธไม่ค่อยเป็นพ่อเป็นคนรักรักครอบครัวด้วย ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่คุณพ่อคุณแม่จากไปหมดแล้วล่ะ แล้วเราจะไปขอพึ่งพาเพื่อนได้ไหมเพื่อนพึ่งไม่ได้ บอกเลยว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูต่อให้คุณเคยช่วยเหลือเพื่อนมามากแค่ไหนก็ตามพอคุณไปขอความช่วยเหลือเขาเขาจะพูดคำเดียวเลยว่าเขาไม่มี เขาเองเขาก็ชักหน้าไม่ถึงหลังนั่นแหละคือเพื่อนพึ่งไม่ได้แน่นอนมีแต่เพื่อนจะมาพึ่งพาเราแล้วก็หักหลังเราด้วยกันชักดาบนะคะ มาดูถึงว่าสำหรับชาวราศีธนูบางคนที่เขาอยากจะไป ทำธุรกิจร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงจะดีไหม ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าไปทำธุรกิจร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงมันเหมือนเป็นการที่ว่าธุรกิจน่ะ อยากที่คุณอยากที่ให้มันมีความมั่นคงนะ คุณอยากที่จะแบบว่า เอ่อให้ธุรกิจที่ลงไปร่วมหุ้นเนี้ยเกิดการเติบโตเกิดความมั่นคงอย่างรวดเร็วแต่มันมองเหมือนว่า ทำ ดูจะหนูอยู่นิ่งๆกันอะไม่ค่อยได้ขวนขวายไม่ค่อยได้กระตือรือร้นสักเท่าไหร่มันก็เลยทำให้ ถามว่ามันจะดีไหมมันก็อะมันก็ดีแต่มันไม่ได้เยอะอะนะคะเพราะมันต้องกระตือรือร้นมากกว่านี้บางคนก็บางทีหรือว่าพอมีผลกำไรทีก็โอ้ฉลองกันหมดไปกับเรื่องการเฉลิมฉลองไม่เห็นเป็นกอบเป็นกำนะคะแต่สำหรับใครที่คิดจะเล่นหุ้นก็โอเคอยู่นะได้อยู่นะคะในช่วงของครึ่งปีหลังนี้สำหรับชาวราศีธนูส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่อยากจะรู้ว่าเจ้านายเพื่อนร่วมงานคิดยังไงกับเราเรามีจุดอ่อนอะไรเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่จุดอ่อนอะไรเขาเตือนว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูให้ทำตัวรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้อย่าทำตัวใช้อำนาจหรืออย่าแข็งเกินไป อย่ามั่นใจตัวเองมากเกินไปว่ามีคนคอยสนับสนุน ให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ ถึงจะส่งผลทำให้เพื่อนฝูงรักนะคะ ให้เพื่อนเพื่อนฝูงก็จะคิดว่าคุณคือคนของเขา เขาก็เวลาที่ใครมาใส่ร้ายหรือใครมาคิดไม่ดีกับคุณเขาจะคอยปกป้อง ส่วนเจ้านายเองเนี่ยเขามองที่ผลประโยชน์ คุณมีผลประโยชน์กับเขามากแค่ไหนเขาก็รักคุณมากแค่นั้นนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยากรู้ว่าลูกน้องบริวารเป็นคนยังไง ลูกน้องบริวารเป็นคนเซนซิทีฟง่ายนะคะ ระวังการใจดีหรือการรักเขารักลูกน้องมากเกินไป เชื่อลูกน้องมากเกินไปหรือทุ่มเทใจให้กับลูกน้องว่า เอ้ยฉันให้ความรักเขาแบบนี้เขาก็จะต้องดีกับเรา เหมือนอย่างที่เรารักเขา มันไม่ใช่แบบนั้น ลูกน้องจะเป็นคนที่ประจบเก่งพูดจาปากหวานทำให้เราเนี่ยตายใจ แล้วระวังการถูกแทงข้างหลัง ระมัดระวังเรื่องเงินเงินทองทอง ลูกน้องไว้ใจไม่ได้นะ ต้องควบคุมดูแลให้ดีๆนะคะ ทีนี้มาดูถึงว่า ความรักความรักสำหรับคนโสดเขาบอกคนโสดจะเจอคนที่เอ่อ เป็นคนที่ขยันทำมาหากินต้องบอกคนโสดจะเจอคนที่ขยันทำมาหากินเข้ามาในชีวิต แล้วก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็ว จะมาในลักษณะของการเป็นเพื่อนก่อนนะคะ มีเกณฑ์ของการที่จะมีโอกาสได้ลงเอยกับใครสักคนแล้วแหละสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้เขาบอกว่า ช่วงนี้คู่ครองของเราเขารักเราดีอยู่นะ แต่เขาอาจที่จะวางอำนาจแต่ไม่ใช่เขาว่าอะวาง ต้องบอกว่าเราวางอำนาจกับเขามากเกินไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นน่ะเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเราชอบบังคับเขา แต่ถามว่ารักไหมให้ความสะดวกสบายไหม เขาก็รู้สึกว่าเขาได้ความสะดวกสบาย เขาก็รู้สึกแล้วว่าคุณรักเขา แต่บางทีเขาก็รู้สึกว่าเขาอึดอัดเขาไม่สบายใจนะคะ จากการที่เราอะไรก็ออกคำสั่งอะไรก็ออกคำสั่ง ต้องทำตามคำสั่งเขาอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยก็ไม่โอเค ทีนี้มาดูถึงเรื่องการเรียนนะคะ การเรียนสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูก็บอกว่าใครที่อยากจะไปต่างประเทศยังไม่ได้ไปนะในช่วงนี้อาจที่จะ มีอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นแล้วทำให้ไม่ได้ไปไม่ผ่านไม่ผ่านตม.ยังช่วงครึ่งปีหลังนี้ ใครที่คิดจะไปเรียนต่อหรือจะเดินทางไปต่างประเทศอย่าเพิ่งคิดถึงคิดก็ยังไม่ได้ไป มาดูถึงเรื่องเอ่อ การงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะธุรกิจส่วนตัวจะเป็นยังไงในช่วงนี้เขาบอกว่าธุรกิจส่วนตัวในสังคมมองเลยนะคะว่าคุณเป็นคนที่ใจดี แต่เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรแบบตรงไปตรงมาเอ่อ ก็เรียกว่า ลูกค้าชอบนะคะมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามีโอกาสที่จะได้ผลกำไรแล้วก็ทำให้ธุรกิจของคุณขยับขยายครอบครัวสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นมาดูถึงว่ามีโชคลาภไหมโชคลาภไม่มีนะช่วงนี้ มันเป็นได้มาก็หมดไปนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังศัตรูด้วยนะศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหมศัตรูเปิดเผยอะไม่มีนะคะ ถึงมีก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ศัตรูลับๆจ้องที่จะทำร้ายคุณอยู่นะ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าไอ้ศัตรูลับๆเนี่ยเป็นใคร แต่เพียงแต่ตอนเนี้ยเขายังทำอะไรเราไม่ได้ แต่ถ้าคุณพลาดสักนิดเดียวเนี่ยเขากำลังจ้องแทงข้างหลังคุณอยู่เลยทีเดียว มาระมัดระวังเรื่องสุขภาพกันบ้าง ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเอ่อสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูระวังการมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นนะคะ หรือการถูกของมีคมที่ตรงเท้าอาจจะถูกน้ำตำนะคะ เสี้ยนตำหรือไปเตะโดนมีดหรือโดนอะไรทิ่มขาไม้จิ้มลูกชิ้นจิ้มก็ได้นะ ต้องระวังตรงเรื่องนี้จะมีเรื่องเลือดตกยางออก ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องมดลูกรังไข่สำหรับผู้หญิงนะ จะมีปัญหาเกิดขึ้น หรือถ้าเป็นผู้ชายก็ระวังเรื่องต่อมลูกหมากบวมโตด้วยได้ด้วยนะคะ นอกนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะน่าเป็นห่วงนะ มาดูถึงเอ่อ <coughs> หมดแล้วนี่เนาะศัตรูอะไรเราก็ดูให้หมดแล้วสุขภาพดูให้แล้ว ทีนี้มาดามก็จะฝากนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปของมาดามแล้ว คิดว่าถูกใจหรือมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม หรือใครอยากจะเช็คดวงกับมาดามไปที่ Facebook ของมาดามค่ะ มาดามณัชคนอ่านดวงนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ